สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คนเดียว ทำอะไรอยู่คนเดียว
ไม่ใส่แมสระวัง
เออ
ไม่ใส่แมส
เอา
จัดการเลย
วางเลยครับวางเลยไม่ใส่แมส
อ๋อ
วางเลย
มาแล้วไงอ่ะ
ก็ขี่รถมอไซค์มาเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใส่แมสมา
แป๊บนึง
แป๊บนึง
ข้าถามหน่อย หมูฝอยเสร็จยัง
หมูฝอยอยู่บ้านเราเดี๋ยวตอนเย็นเอามาให้
หมูฝอยเสร็จยัง
มาดู
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องแล้วทำไมไม่ใส่แมสเข้ามาเนี่ย
มาเป็นเรื่อง แก จะบอกเลยนะ ผัวกูเป็นเรื่อง
เปลี่ยนเรื่อง
เอาอีกแล้วทุกวันเลย
เอาอีกแล้ว ทำไมไม่ใส่แมสถามก่อนพี่เขาก็ให้ใส่อะพี่แป้งอะ
ถ้าแกอยากจะรู้แกมาคุยเองมา
ไม่คุยหรอกเราอยากรู้ว่าทำไมเธอ
คุยดิคุย
ไม่ใส่แมส
มึงรู้ได้ไง
สวัสดีครับ ทำไมเธอไม่ใส่แมส
อยากเห็นผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวเรางอนเธอนะวันนี้เราจะไม่รับสายเธอเลยถ้าเธอไม่ยอมใส่แมส
หนูทำไมพี่แพนเค้กอันนึง
เธอจะให้ผู้ชายรุมหนึ่งอะนะเธอไม่ใส่แมสอะ
ไม่ได้ห้ามพูดแบบนี้
ถ้าแกพูดแบบเนี้ยข้าก็พูดแบบเนี้ยแหละถ้าแกยังมึงพูดอีกรอบก็จริงจริงแกนี่
แล้วจะกินหรือเปล่ากาแฟหวานมันน่ะจะกินกาแฟหรือเปล่าคะ
ผัวมันหลอกด่าค่ะ
หัวมันหลอกด่าค่ะ
มามั่วอีกเหรอเยอะ
นั่น
อ๋อไม่ใส่แมสเขาไม่รับโทรศัพท์เธอแล้วเธออยู่คนเดียวดูหนังคนเดียว
กูจะไปวัด
เปลี่ยนเรื่องเงี้ย
ก็ลองสิ
เอาให้พี่แพนเค้กอ่ะ
เอา ไปเลยไปบวชอยู่คนเดียวเลย
พี่แพนเค้กแมท
อืมนี่ใช่ป่ะเนี่ย
ใส่ให้ใส่
นี่ใช่ไหม
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
พี่นายลูกออกมาลูก
ร้อนตายหาให้กูใส่
<laughs> เธอต้องใส่เพราะมันป้องกันเชื้อโรค
กูไม่มีเชื้อจะมาว่ากูอีก
เธอต้องใส่
เธอรู้ได้ไงว่าเธอไม่มีเชื้อ
ก็กูไม่มีอ่ะ
เออ รู้ได้ไง
แกมาว่าข้าอีก
ไม่มีก็ต้องป้องกันไงเผื่อมันมา
เดี๋ยวเธอติดเชื้อ
แล้ว
จะบอกให้นะกูไม่มีเชื้อ ผัวกูแม่งเรื่องมาก เรื่องมากจริงๆแก
ไหนไหนใส่
หนาว
จะใส่
ใส่ต้องปิดจมูกด้วยเธอ
จมูกมันจะปิด
ปิดเธอหายใจเข้าเธอใส่อย่างนี้เธอจะใส่ดีกว่า
มันอึด มันอึดอัด
มันเยอะรู้ว่าอึดอัดแล้วใส่เฉพาะข้างนอก
มัน โอ้ยโอ้ย
กลับไปถึงบ้านก็ถอดออกแค่นั้นแหละ
เป็นเอาออกหน่อย มัน
โอเคได้เดี๋ยวเราโอนตังค์ให้เดี๋ยว
เดี๋ยว แก
เราส่งสลิปให้
กูถามจริงเหอะ ผัวมาเป็นเรื่อง ดอยขามาเป็นเรื่อง แกถามแกรอบนึงละ เป็นอะไรของแกมึงทุกวันฮะ
เนี่ยเขาจะโอนตังค์ให้มันเขาไม่ได้วางสักทีนี่เธอก็ชวนเขาคุยคุยเก่งเหลือเกิน เขาจะวางก็จะโอนตังค์ก็ไม่ได้วางสักที
เดี๋ยวจะโอนตังค่ากาแฟ ก่อนแค่นี้ก่อนนะ
ไปเถอะ
เธอต้องบอกขอบคุณค่าด้วย เธอจะมาไปเหอะไม่ได้นะ โอ้นี่เดี๋ยวที่หลังนี่ไม่บอกพี่แป้ง
ใครเนี่ย
ใคร
ลองดิลองดิ
ไม่ให้พี่แป้งเขาซื้อกาแฟให้กินแล้ว
ลองดิ
เออ
ประจานแกก็ดู
ลองเลยประจานเราทำไม มีการประจานเราด้วยเหรอ
มึงไม่รักกู
เราทำอะไรผิด โอ้มีแชร์โอ้มีแชร์เฟซเราด้วย
รักกูไหม
ไม่รักหรอก
ดิเอาแหวนไปขาย
เอาแหวนไปเลย ไม่รักหรอก
ขาย
เขามีความลับนะ
เออ
ขายละ20,000เอาลูกไปขายด้วย
เอาขายเลยเอาขายเลย
ขายโทรศัพท์ถึงเครื่องเลย
ขายเลยเธอไม่ต้องคุยกับใครทั้งนั้นแหละกลับไปใช้โนเกียเครื่องเก่าๆเธอเลย
เอาของแกได้ไหม
ไม่ได้
นี่จะห่วง